ออกสี่สาม ไปทำเห็น
ครับเอ่อสวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เราอิงสาวน้อยเพชรบันแพง เอฟ ซี ช่องทรงชาแนลครับ เช่นเดิมครับนี่ อี พี นี้ก็
ไปทำเห็น
มีญาติโยมนะครับ ทยอยมากราบหลวงปู่เพิ่มอีกนะครับเนาะก่อนจะถึง เอ่อเวลานะครับเก้านาฬิกาเก้าโมงกว่าจะถวายพระตาหารหลวงปู่พร้อมกันนะครับเนาะ
อยากอยากกินแกงแบบมีฟองใช่ไหมยาดมถามดู
น้องเหมยน้องเหมย
แล้วตะเกียบ
เอ้าคือตอนนั้นคืนหน่อยๆนะ โอ้มันจะมานานเลยเนาะ
ไว้เดี๋ยวนี้
ถวายให้พี่โตโน่พี่โตโน่ได้แต่หนังสือไป
ที่เธอทำใส่ฉันเหรอฉันว่าเธอไหม
กินได้ไหมเนี่ยปลานั้นน่าจะ
กินได้ไหม นี่เอาไปมาถุงเลยเอา
ขอใหม่เนี่ย
เขียนหนังสือให้พี่โตโน่ดูด้วยนะ
ขอใหม่
อย่าให้ที่ไหน
เออ
เมื่อยัน
อย่าให้ที่ไหน
ครับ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  ครับเร็ว
นะ หลวงปู่เรียกเราตังค์ นี่นะ
เอารองเท้าด้วยค่ะ
เก็บเป็นแดงๆให้นะบอก
ไม่ได้เผานะแบบนี้มันไปเอามาแบบกระบุกกระบุก
เอาเก็บไว้นะ เลขอะไร ไม่ใช่เลขอันเนี้ย
ไปเรื่อยไป เจ้าค่ะก็เลยจำหายมาก็เลยเอามาไหวเขาไหวเบิดมันคือเบิดเลยว่า
นี่ก็ใกล้สามโมงครับแต่อากาศยังเย็นสบายเนาะยายเนาะโอ้ ยี่สิบองศา อากาศเย็นเย็นสบาย โอ้หนาวแล้วกัน
ที่เราไม่มีสีไม่มีสอ
คือช่วงบ่ายร้อน ช่วงบ่ายร้อนช่วงเย็นอากาศเย็นกลางคืนเย็นเช้าเย็น
ให้น้องต่อ เร็วกระดาษกระดาษ
เฮ้ยมันเจ็บเว้ย
เออ คือหาหลวงตาดูมาดูเนี่ยเด็กวันเลย เออ วัน วันวันพฤหัสหลวงตาบอกว่า วันที่เท่าไรก็ได้ มันมีมีเท่าไรฮะ
มาหาลุง
สองที่เก้า สิบหก
ไอ้สิบหกแจ้งหนูนี่
สิบหก
ไปจำถือ
เออสิบหกสิบหก มีสามวัน ยี่สิบสามก็มี สิบหกยี่สิบสาม
เอาเนี่ย
สิบหกวันครู เออ
ยังไหว ปันหมูกันเลย ได้อย่างเฮ้ย เสือ
ปลากระป๋องแรกเลยไหม
เอา
ไม่มีเงินสด
นิสัยนะ
ขอปลากระป๋องแรก
เมื่อย รู้สึกอะไรไหม เมื่อย เหยียบเหยียบอะไรไหม
ต้องหมุนได้
เมื่อย
สามตัวเลยนะ มันไม่เอาทะเล
โอ้เก่งเออเก่ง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 เออไม่เก่งไม่เก่งไม่เก่ง เลขอะไร
ต่างไรเรื่องหลวงตา
เลขอะไร เขียนเลขให้เขียนเลขให้
ตั้มเนาะ
อันนี้นี่ อันนี้อะไรนี่ เรียน ไม่เขียนให้ตัวนี้ ศูนย์เนี่ย
มนต์ไหม
ศูนย์ไหนครับ
มนต์มนต์
แน่นอน สาม
วันนี้เลขอะไร เขียนเลขอะไร ดู เขียนเลขอะไรดู
บายบายเอ้ยครับหลวงตาเนี่ยครับตากันเนี่ย
ดูเขียนเลขอะไร รู้ไหม
อยากแล้ว
คนนี้น่ะ จุดธูปค่ะ หนูเถียงกะพระอำว่ามันเป็น สี่แปดสามพระอำเห็นเป็นสี่แปดเก้า
เอาข้างแต่ของแปด นี่ก็แปดเก้าเหมือนกัน
เลยสิ
มันนั่งขอสามทีเนาะอย่างคือ
บอกว่าอะไรนะ
จ้ะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
น้อง ขอเอาที่เนี่ย จุดตรงเนี้ย
ชุดอะไรวะ
ขอของมัน
ไอ้ชุดเนี่ย
สามที
ได้เท่าไหร่นะ
ตัวนี้เลข
ไม่ใช่แล้วอันเนี้ย
ฮะ อะไรนะ ไม่รู้
เจ็ดเก้า
ขา
เจ็ดเก้านะ ใช่ไหม
ตัวเรียกเอาอีกแล้ว
มันจะออกอะไร
โอ้นี่ครับ
เขียนแล้วมันจะออกอะไรที่นี่
โอ้ไข่อยู่นี่ผมมีผมไม่เห็น วันพุธอะไรยังกินอะไรไม่ได้เลย กินยากองเลย มันเสียดาวกินเราเป็กนึง กินเป็กนึง ของหวานยังกรอบ
ไอ้เก่ง เจ๊เนี่ย เจ๊ใคร
มีเหล็กแล้วด้านล่างบนล่าง
ยุด เห็นเลขให้ก่อน
เดี๋ยวว่าโอ้ไม่รู้เลยมีคนเกิดไม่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 เกิด ก็น่าจะดูไม่ได้มา มันไม่มีอุปกรณ์จะถาม
มีเลขอะไรแล้วกันนี่ เลขหนึ่งหนึ่ง
โอ้ กินของเลย
เลขสองสอง
ครับ โอ้ดอกไม้โอ้โห อย่างงามโน
เขาปักแล้วนะแต่ผมไม่ต้องมา ใจไม่เอา
สีน้ำตาล สีแดง สีม่วง
ล้างห้องน้ำ
สี โอรส
โอ้ย ไปยึดไปไปยึดของไป ยึดเลยไป
เขียนให้ดีเขียนให้สวยงามเลย
มามัดผมก่อนมาอันนั้นเป็นยาเมียทายาให้เขา
อาบไม่อาบน้ำก็ล้างเอ้ย
โตโน่ก็มีปานปานแดงเหมือนกัน
โอ้ยเจ็ดหน่วย โอ้ย เออเออ
โอ้ยเดี๋ยวพังมาแล้ว
เหนื่อยนิสัยนะ
โอ้ป๊าป๊าเตรียมโบยนะ
โอ้ย ไม่ต้องกลัวซักทิมเลย หัดคุณเพื่อนไปหัดเจ็บไหม ทำคืนเลยไหม
หาน้องเมยเขียนให้ มีเลขเก่าแล้วก็มีเลขหนึ่งหนึ่งก็เลขสองสอง น้องเมยน้องเมย เหรียญ เขียน เลขให้เด้อ เขียนเลขเก้าแล้วก็เขียน เลขบอกหนึ่งหนึ่งสองสองวะล่ะ เอาเป็นแนวทางเลยครับเด้อเอา เหรียญหน่อย ครับสำหรับคลิปนี้แล้วนี่ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลไว้ด้วยนะครับเด้อครับสวัสดีครับ